คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ปกติมันก็เป็นรถที่ใครๆเขาก็พร้อมจะจับจองเป็นเจ้าของอยู่แล้วนะครับ นิสสัน NV Van คันนี้ได้เกียร์ออโต้เครื่อง GA 15 สีเขียวมรกตฝากระโปรงดำล้อดำนะครับ ก็แต่งออกมาน่าจะเป็นรถซิ่งบ้าง แต่ไม่รู้ว่าเครื่องยนต์ทำอะไรบ้างนะ แต่เดี๋ยวถ้าคุณเห็นราคานะ คุณจะหาว่าโกหกหรือเปล่า เพราะผมก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ได้ตั้งราคาเอง ราคานี่เจ้าของก็โพสต์เอาไว้นะครับ เดี๋ยวก็มีให้ดูรอติดตามกันนะ เดี๋ยวดูชมรูปไปก่อนว่ามัน เข้ากันกับคุณไหม ถูกใจไหมแล้วเดี๋ยวดูราคาดิ โอ้ถึงสะดุ้งเลยอะถึงสะดุ้งเลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวแวนนะครับ 5 ที่นั่งข้างหลังเป็น station wagon นะครับ เอาไว้เก็บของนะ ฝากระโปรงดำนะครับ สีเขียวมรกตสีนี้ก็แวววาวโอ้โห ได้เกียร์ออโต้คุณเฮ้ยข้างในสะอาดกว่าที่คิดเยอะ กระจกมือหมุนนะครับ รุ่นนี้รู้สึกเป็นมือหมุนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ ก็ดีนะครับ ไม่ต้องมานั่ง กังวลใจอะไรกันมากมาย มันก็ไม่ได้ใช้เปิดกันสักเท่าไหร่หรอก ส่วนใหญ่ก็เปิดกันแต่แอร์นั่นแหละ กระจกจะเปิดกันบ่อยๆเหรอ นะครับ ผมมองอย่างนั้นนะ นี่ แล้วนี่ตัวแวนกระบะท้ายเฮ้ยสภาพข้างในข้างนอกถือว่าโอเคอยู่ มากๆเลยนะ ก็คงต้องมีการ fitment มาแล้วรอบนึงอยู่แล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันผ่านช่วงเวลาที่เขาเรียกว่า รถทุกคันมันต้อง fitment นะพอ fitment มาแล้วมันก็จะหล่อแล้วล่ะครับคันนี้ โอ้สภาพดีเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวไปดูราคากันดูรอบๆกันก่อน เครื่องยนต์ตัวนี้เขาลงว่า GA 15 มันก็ควรเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีใช่ไหม นี่ เครื่องของนิสสันเดิมด้วยนะครับ สงสัยจะเป็นเครื่องเดิมมานะ เครื่องเดิมของรถนะครับ ดูเครื่องสภาพเดิมๆแล้วดูงี้ก็ไม่ได้แต่งซิ่งนี่หว่า ไม่รู้แหละ สภาพแบบไหนอะสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องไปดูรถอะ ไปดูรถไปทดลองรถกันจริง ๆ นะครับ มีกระดาษรองรถเต็นท์เหรอ กระดาษหรือเปล่าฝั่งซ้ายมือคนนั่งนะฮะ ไม่รู้แหละ รถแบบไหนก็ถ้าเขาทำออกมาดีดูแลมาเรียบร้อยเนี่ยมันก็น่าสนทั้งนั้นแหละครับ ต่อภาษีเรียบร้อยนะครับ64นะ เอาไปชมราคากันทำใจไว้หรือยังครับ ราคาคันนี้ถึงสะดุ้งหยงเลยแหละ เดี๋ยวให้ดู นี่ไอ้ยานิสสัน NV ราคาเท่าไหร่ป้าบเข้าไป 38,000 บาท ผมไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะครับ เพราะผมไม่ใช่คนตั้งราคาครับ ผมไปเห็นแล้วผมก็ยังสะดุ้งเลย ก็เลยรีบเอามาแนะนำให้ดูนะ 38,000 บาท เดี๋ยวก็ติดต่อไปตามลิงก์แล้วกันครับ ไปทดลองรถกันดู โอ้โห ราคาขนาดนี้มันจะอยู่นานไหมเนี่ย ใช่ไหม นะครับ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ รถดีๆแบบนี้มีมาเรื่อยๆ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับผม ไม่ถูกเหลือเชื่อจริงๆไง